พี่ยังถ้าไม่พอใจพี่ตรงไหน บอกตอนนี้เลยนะครับปรับปรุงได้ครับ แล้วก็บอกท้ายมีทีนึง
ครับผม
ถ้าจะบอกท้ายมีถึงถ้าจะเตะพี่อย่าบอกพี่ก่อนนะเอ้ยพี่ไม่ชอบพี่อย่างงู้อย่างนี้นะพี่ออกเองได้ กูงงเลยกูโดนเตะ แล้วกูบอกไปว่า
ไม่บอกไม่บอกก่อนว่า
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกแต่พี่เคลียร์เขาเรียบร้อยแล้วไม่บอกไม่บอกเขาบอกว่าพี่หยาบคายเกินไป
จะเอาออกอะไรเงี้ย
แล้วก็ แล้วเขาไม่ชอบสไตล์การจุกของพี่ด้วยจุก
อ่ะ
จุกทั่ว map อะ
อ่ะ
แต่เมื่อวานพี่ไม่ได้จุกทั่ว map พี่จุกตรงนั้น สองแผ่นจุกหลายเครื่องอยู่นะ
อ้าว ใครเนี่ยคนเนี้ย
พี่ปาเฝ้าทางขึ้นให้หน่อย
พี่วิ่งวิ่งหาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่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  โอ้
ใช่ใช่ไหม
ปลาพี่ลาก่อนพี่แตก Pyramid Head พี่แตกนะพี่จุกไม่ ค่อยเป็น
โอ้
พี่ไปพี่เฮ้ย
เฮ้ย
หนูวาร์ปอ่ะหนู
เฮ้ยพี่ก็วาร์ป
อยู่กับพี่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 อยู่ พี่แตกนะเอาตรงๆพี่คงไม่ได้สักเครื่องอ่ะแตก
พี่อยู่ตรงหน้าบ้านหรือหลังบ้านอ่ะ
หลังบ้านครับหลังบ้าน
อ๋อหนูเห็นแล้วกำลังไปหน้าบ้าน
โอเคครับ
ใช่พี่บนหลังบ้านนี้ก็ได้แต่ขอหลังบ้านแบบยาวๆเลยนะทุกหลังที่มีตอนเนี้ย
ใครอยู่สนามเด็กเล่นหรือเปล่า
อยู่กับพี่ครับอยู่กับพี่ครับยังอยู่นะยังอยู่นะ
หนูเดินสวนพี่
เฮ้ยกูผ่านใครเนี่ยหลบก่อน
อ้ำ
หลบก่อนใครวะเนี่ยหลบก่อนแตกแน่นอนผมว่าหลบก่อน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 
ไปเยอะจัง
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอ้ย ทำไมวะ
ผมถอนสองโทเทมนะ
เอาเลยเอาเลยจะอยู่กับผมอยู่กับผม
โทเทมมันหนึ่ง
ผมสองแล้วนะ
อยู่กลางถนนนะกลางถนนอยู่บ้านใต้ดินได้ไหมบ้านใต้ดิน
อยู่กับผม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 
พีทออกเร็ว
แปะหนึ่งที
มาถึงผมยังไม่ได้จับเครื่องเลยจับโทเทมอย่างเดียวเลยนะครับ
อยู่กับผมอยู่กับผม
มางั้นเหลืออีกสองอันเหลือโทเทมอีกสองอัน
ลากเข้าบ้านไม่ขึ้นนะเดี๋ยวออกหลังบ้านไปละ
แต่ไปดูบ้านใต้ดินให้แล้วกัน
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไมเคิลเอ้ย
อยู่กับผมอยู่กับผม
ใต้ดินมีกล่องหนึ่งกล่อง
แตกนะเอาตรงๆไม่ได้วะ ไม้อยู่ครบ
เฮ้ยพี่อ้ำล้มตรงไหนทำไมหนูไม่เห็นอ่ะ
ไม้อยู่ครบ มีทุบให้ตายปะทุบให้ตายปะ
อยู่ตรง ถนนนะพี่
ไม่เห็นไม่เอ้ยหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
ไม่มีกั้นหน้าต่างนะรู้แค่นี้ถ้าไม่มีกั้นหน้าต่างไม่มีธานาโท รู้แค่นี้เลย
ไม่มีรูน
ไปหาคนด้านล่างครับ
เฮ้ยมาแขวนตรงนี้เหรอ
ไปหาคนด้านล่างครับเจอนะเจอนะวางที่แล้ววางที่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยปลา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 อย่าวาร์ปดิ
เอ้ยหนูให้เขาเลยหนู มาใหม่มาโอ๊ะ
มีใครช่วยได้บ้าง
เอ้ยปลาวาร์ปแต่ปลารอดว่ะ
เฮ้ยหนูวะ
ปลาวาร์ปจริงๆพี่ปลาวาร์ป
อะไรนะ
มีใครช่วยได้บ้าง
ช่วยได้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 
รอ
ช่วยได้
โอ๊ยติดอะไรวะเนี่ย
พี่พี่อ้ามเราไปปั่นเครื่องนั้นกัน50 เปอร์
เฮ้ยบอลโลติดบอลโลเฉยเลย
โอ๊ยติดอะไรวะเนี่
เฮ้ย
พี่ตรงนี้ตรงนี้พี่อ้ำ
ยมันจะปิงอะไรขนาดนี้
พี่ขอเครื่องเดิมพี่ขอวิ่งต่อแล้ว
ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้
ไม่ได้พี่เจ็บไ
ไม่ได้พี่บอกให้ไม่ได้ไม่สา
ม่พี่จะบอกว่า
เฮ้ยหนึ่งเครื่องว่ะ
ตัวนี้ไม่ได้วะไม้อยู่ครบนะไปได้เลย พี่ขอไม้หน้าบ้านไมเคิลไว้ได้ป่ะแผ่นเดียวที่เหลือเปิดไปได้หมดเลย
โอ้ยช่วยผมด้วย
เดี๋ยวมองผีไปให้ แขวนเสาไหนวะหน้า อ๋อเสาโน้น
เอ้า ไม่แขวนนะ
แขวนดิเนี่ยแขวนแล้ว เฮ้ยลงห้องวีเหรอ
เอ้าติดแหละ
ลงห้องวีเหรอ
พี่ปาบักตอนนั้นเลย
ไม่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 
พี่ปาปิงพี่ปาปิง
ไม่ ตรง ใช่ใช่ปิงมันปิงเมื่อกี้
คิดเลยบอกอะไร
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
เขาไปฝั่งโน้นอ่ะ
โทเทมอีกอันหนึ่งโทเทมอีกอันหนึ่งโทเทมอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งช่วยนะอย่าเพิ่งช่วยนะเดี๋ยวออกให้ก่อนอย่าเพิ่งช่วย
งั้นเหลืออีกอันเดียวเหลือ
ช่วยเลย
ผม
อีกอันเดียว
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
แกะอยู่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 
ช่วยเลย อยู่กับพี่แล้ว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 
วีวีมาวีวีมาวีมา
เออใจเย็นพ่อหนุ่มเอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่นะไม่ไม่ไม่แตก
ปิง
แตกไม่
มันปิงทำไมหนูว่าทำไมพ่อหนูอ้ยู่กับพี่ปาแล้วหนูปิงไปด้วยเลย
ไปแล ว โอ้โห
พี่ปาปิงแน่ๆเลย
หนูก็ปิง
ใช่สิครับ
อยู่กับพี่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 
มันมีเครื่องไหนใกล้เสร็จหรือเปล่า
ไม่มีพี่
ป้าให้ยิง ป้าให้ยิงอะไร
บ้านใต้ดินซ่อมได้สามคนเลย
อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่พี่
ไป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 
ในส้มเลยหนูแยกปั่นแล้วกัน
พี่แตกว่ะ
พี่ปาอะไรผม
พี่แตกว่ะเอาตรงๆแตกครับ เอ
ไม่เป็นไรพี่
อใจเย็นพ่อหนุ่ม
หนูมีกาวให้
เฮ้ยเฮ้ยเออใจเย็นพ่อหนุ่ม
เนี่ย
ใจเย็น
คุณพีทเราข้ามหน้าต่างไม่ได้
เออใจเย็นพ่อหนุ่ม
วาร์ปมาหน้าบ้านอะไรนะ
มันคือหน้าบ้านพี่
เนี่ยพี่พูดประมาณเนี้ยตอนที่ไม่ปิดไมค์อะ
มาไม่ได้
เออใจเย็นพ่อหนุ่มแตกแล้วครับโอ้โหแตกเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นโอ้ยโอ้ยกูเหนื่อยแล้วเพื่อน
มันวาร์ปไปได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เพื่อนเพื่อนไม่เออมาดีครับ
โอ้โหเอาว่ะ
มาดีครับโอ้โหไปปิดไม่ได้ที่เขาได้ยินเสียง
พี่เอาว่ะ
เออ
พูดพี่หมดเลยว่ะเออใจเย็นใจเย็น มาดิ
พี่ปาเห็นไส้กรอกป่ะเห็นไส้กรอกป่ะเห็นไส้กรอกป่ะ
พี่พูดอย่างเงี้ยใส่เดี่ยวแล้วเดี่ยวไม่ชอบพี่อ่ะประมาณเนี้ยทุกคน
อันนี้เห็นไส้กรอกป่ะเห็นไส้กรอกไปกล่องป่ะเห็น
เฮ้ยมันหนูว่า
เห็นเห็นเห็น
หรือเป็นไหน
เฉยๆนะ
กินป่ะกินป่ะกินป่ะเนี่ย้
มาดิโอ ย เฉยๆว่ะเขาเฉยๆว่ะ พี่ก็พูดประมาณนี้แหละไปกูปิดไม่ได้ทุกคน
อร่อยเปล่า
สวัสดีสองคนครับ
โอ้พี่ปาพี่ปา
เขาไม่มา
พ่อหนุ่มน้อยใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น
เออเขาอยู่กับพี่อ้ำยาว
แตกยังเนี่ยกูเหนื่อยอะนะปล่อยกูไปเอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มไม่เอาอย่างนี้
ๆยังได้อยู่ยังอยู่ยังอยู่
แตกแล้วแตกแล้วบัดลัดไม่ได้พับจะแผ่นนะครับตามนั้นเลยนะ ครบ
สวยครับ
ไม่มันส่งพี่ไปไหนไม่นะไม่แทงหลังกู
ไปหาวีวีป่ะ
โอ้ยพี่ปา
ไหนอะอ๋อหนูเห็น
พี่ขอโทษ
หนูไปช่วยให้หนูไปช่วยให้
มันมาเลยมันมาเลยของจริงกันเนี่ย
วิ่
เอ็ด อ้าวกูว้าไปอีกแล้ว
<laughs> พี่เชฟเห็นปลาวาร์ปอยู่
พี่ปาวาร์ปได้
ฮิวให้ด้วยนะครับรอบนี้ฝากด้วย thank you
เอ้ยครับข้ามหน้าต่างไม่ได้
มา
นะ
ช่วยด้วย
พี่ปาเดี๋ยวไปหาเอ้า
<laughs> อ้าวเป็นกูแทน
ปาปิงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ทุกคนยังไม่เห็นพี่ตอนที่ผีแบบผีแคมป์มากๆผีว่าเฝ้ามากๆคือคำหยาบออกมาเพียบเลย นี่มันไม่ค่อยหยาบเพราะว่าผีมันไม่เฝ้าอ่ะฮะ
โอ้ ย
แต่พี่อ้ำตามหนูมาพี่อ้ำ
ช่วยด้วย
ปา
ใครก็ได้ช่วยดิฉัน
ตามหนู
ได้ปาได้พี่กำลังไปปาได้
ด้วย ช่วยดิฉันด้วย
อยู่ไหนอะพี่วี่
ไม่มีใครเบรกกูด้วย
ค่ะคุณพี่ อยู่บ้านฟ้า
<laughs> บันฟ้าไหนวะ
เนี่ยพี่อ้ำ อันเนี้ยจะเสร็จแล้ว
อ๋อ
หนูไปช่วยปั๊มให้หนูไปช่วยให้หนูไปช่วยให้หนูไปช่วยให้อยู่ไหนอะ
อ๋อ งั้นพี่ปั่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 น
เฮ้ยเขาทำไมเขายืนนิ่งอ่ะเฮ้ยเขายืนงงพี่ปาพี่ปา warp ได้
เฮ้ยพี่
พี่ปา warp ได
ว้าวว้าว
้
กูโป
เออ
กูโปกูโปใช่กูโป
พี่ปา เมื่อกี้เขายืนงงคือยืนนิ่งเลยว่าพี่ปาอยู่ไหนแล้วพี่ปาเขา warp ไปหลังเขาอ่ะ
ปาระวังโดน report นะครับนะ ปาวันนั้นปาโดน report ป่ะน่ะตาที่ลุกได้สามทีติดอะ
บ้าบอ จะ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ
ได้เดี๋ยวดึงให้ รอบนี้พี่จะตายแล้วพี่เปมายับนะครับนะ
เอา
งง
เดี๋ยวดึงให้
เนี่ยพี่อีกแล้ว
เฮ้ยบล็อกทีนึงหลุดชิบเป่งละ
พี่ พี่ทำคนอื่นปิงอะพี่ปารู้เปล่า
ผี
พี่ปาพี่ปา
เมื่อกี้ตอนหนูยกอ่ะ
นะ
ว่า
หนู
พี่ควักมือให้
ไงว่าไง
ปิง
ผีแล้ว
เฮ้ยมันกลับมากลับมากลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกลับทำไมอ่ะโอ้โห
บ่อโลทาง
ไม่ถ้าเอาพี่ตายแล้วอ่ะไม่ยอมมา
มาพี่ปาว่ะ
เอาพี่ปาเหรอเดี๋ยว
ใช่
กูไม่ได้โปปล่อยกูไป
เอา คิวมาคิวมา
มึงอย่าทำกูเลยกูไม่ได้โป
พี่เข้าตู้พี่ปาเข้าตู้พี่ปาเข้าตู้
ไม่ได้เข้าตู้ไม่ได้ไม่มีตู้
เดี๋ยว
เฮ้ยปลาจะถึงแล้วปลาจะถึงแล้ว
ไปไปกลับไปกลับไปพี่ปากลับมา
พี่ไปแล้วได้
ปลาจะถึงพี่จะถึงปลาแล้วประเด็นคือปลาอยู่ตรงด้านหน้าด้านหลังวะดูก่อน ปลาด้านหน้าด้านหลังปลาอยู่ไหนวะ
กลางถนนกลางถนนอยู่กลางถนน
ชิปปลาพี่อยู่หลังบ้านเมื่อกี้
กลางถนนคุณพี่ช่วยด้วย
เห็นแล้ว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 
โอ
แทงห้ลังแทงหลัง
ย
ได้เอ้ยได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่มันไม่ได้วางขี้ใส่ปลาเอาเลยอย่าบังที่ทิ้ง
เอ้ยทำไมเอ้ย
อ้าว เฮ้ยงงงงง
เอ้ย ปิงปลาปิงเกินไป
เป็นปิงพี่ปา
ก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
เอากูว่าเนี่ย
พี่ปา
ไม่นะ
อยากปิงอ่ะ
ผมเห็นพี่
ปิงเกินไปปลาใจเย็นนะ
ผม
เฮ้ย
ไม่ปลา
วิ่ง ติดตูดพี่กะพี่ป่าแต่พี่ป่าว้าไปข้างหลังทะลุเลยเหรอ
ไม่นะ ใช่พี่เห็นปลาเดินทะลุกำแพงเมื่อกี้แล้วก็อยู่ดีวับกลับ
เขา เราต้องกำหมัดแล้วอ่ะ
คือแบบ
แบบเมื่อกี้พี่เดินไปบังปลาพี่งงแทงหลังเสร็จอะไรวะน่ะแล้ว
กูต้องไล่ตรงไหน
อยู่ผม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 
ค้าง โอเคโอเค
แค่หลังเห็นแล้วมันรีเลย์ใช่ไหม
พี่อ้ำ
พี่ 50%
นั่นอยู่ไหมโอเคหนูไม่เจอเครื่องเลย
เครื่องอยู่ตรงนี้2เครื่องเลยแต่พี่มองผีอยู่ถ้าผีเอาพี่แตกอ้าวไม่เอาวะ
โอ้ยคุณพีท
70 70
คุณพีทก็ปิงอ่ะ
เป็นบ้าน ไม่ปิงครับผมไม่ปิงปกติ
ไม่ปิงไม่ปิงเหมือนกันปกติเหมือนกัน เฮ้ย รักมาเหรอเฮ้ย ไม่เสร็จนะเนี่ยเครื่องเนี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ยไม่นะ เออเอาดีเอาดี
โน วัน พี่อ้ำช่วยอยู่หนูหน่อย
อ้าวตีเครื่องเสร็จเลย
ทดสอบโนวันทดสอบโนวัน
ยังอยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังพี่ไปประตูบานไกลกันไปละ
ไกลหรองั้นหนูมาอันใกล้ให้แล้วกัน
ไม่อันไกลเขาวนอยู่ตรงหลังแมสนั่นน่ะ
ไปอยู่บ้านใต้ดิน
ใช่เฮ้ยแล้วโอเค
เฮ้ยให้เขาวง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  สวยสวยประตูมีประตูอันนึงอยู่หลังบ้านใต้ดินเลย
ใช่ประตูหลังเครื่องติดอ่ะบานหนึ่งพี่เปิดบานไกลอยู่
สวยดิ
หนูเปิดให้แล้วกันหนูยังไม่โดนแขวนเลยอะ
ไงพี่
หรือเปล่านะ
อยากได้ผีแบบ ฟ้าเฝ้าแคมป์อ่ะแล้วพี่จะหลุดคำหยาบคายมาเพียบเลยอย่าให้รู้ว่าเราฟังกันได้
เขามาแล้ว
เฮ้ยเขาเห็นคนเปิด
เปล่า
มาแล้ว
ประตู
มาแล้วเขามา
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
เออจุกเลย
แล้ว
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
แบบดีเขาสั่ง
แล้ว
ไม่เสร็จไม่เสร็จ99อ่ะ
เปิดไปเลยเปิดเลยเปิดเลย
99 นะถนน 99ไม่ประตูถนน99เดี๋ยววิ่งมาบล็อกให้
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยหลุมอยู่
พี่ป๋า
มีโนวันหรือเปล่า
ตรงหลุมอยู่กลางถนน
กลางถนน
ใช่ใช่
โนวัน
โอ
โอ้นั่นไงกูว่า
้
เฮ้ยเดี๋ยวผมโทเทมหมดแล้วเดี๋ยวผมโทเทมหมดแล้ว
แล้วดีนะที่กูพูด อ้าว
ยังไม่หมดนี่น่าจะเหลืออันเดียวไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ไม่จะถอนเลยสักอันจุกอยู่
เราปั่นเราไอ้นี่ไปอันเดียวอ่ะ
คุณพิษเอาใครคุณพิษเอาใครวะ
อย่าเปิดตู้อย่าเปิดตู้ อย่าเปิดตู้ขอแค่อย่าเปิดตู้
ล่อให้มาหรือเปล่า
ไม่เขาวนแล้วเขาวน
พี่ตายแล้วนะ
เขาวนเขาวน
ไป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 
มาเฮ้ยไปว่ะไปแล้วนะเฮ้ยกลับโอ้กลับ
มาหาเอ้ยไม่ครับโอ้แย่แล้ว พี่อ้ำกลางกลางนะกลาง
เหมือนเขาวน
ลงมาแล้วเพื่อน
อย่าบอกว่าโทเทมไฟมันอยู่แถวเนี้ย
เปล่า
เขาวนเลยวนยับ
พี่มีลุกเอง
บ้านใต้ดินแต่ว่าใต้ดินมันไม่มีโทเทมไฟนะ
พี่มีอุ้ยมาดิ มาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เจอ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 
มาแล้ว
มิดมามิด
เอาละไม่ไหวแล้ว
เปไม้กูเปไม้แล้วจ้า
วิวี
เออ
อยู่เฉยวิวีอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
พี่ตายพี่ตายปล่อยพี่ตายไป
ทำไมอ่ะ
วิวีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวขอแป๊บเดียว
ไม่
มาดิกูสปิน
โนวันยังไงก็
ขอแป๊บเดียว
พี่อ้ำ
ตายไม่ใช่หรอ
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
เอาไปเลย ไม่
คุณค่ะ
อยู่นะครับพี่แตกว่ะ
พี่เอ้ย พี่อ้ำเปิดเลยก็ได้นะ
ไม่ทันครับไม่มีตายยาก แตกว่ะไม่ทันไม่ทันตายตายตายปล่อยเลยปล่อยเลยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
วิวีไปประตูนู้นดีกว่าเฮ้ย ไปอีกประตูนึงแล้วกัน
สวยครับ
ให้วิวีเราประตูนั้น
ผีเล่นดีผีเล่นดี
พี่เราเอาท่ออยู่ตรงพี่อ้ำเลยนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่ไม่ดิไม่เอาท่อดิออกประตูดิออกประตูได้ปะล่ะสองคนอะออกประตูดิผีไปประตูนะไปประตูนะ เฮ้ยคุณพิษใครวะเนี่
วิวี
เดี๋ยวกลับ
วิวีเรา
ยพี่
ไปประตูนั้น
ประตูนี้
ไม่ใครที่ไม่อยู่ที่ประตูออกบานพี่ได้มันไปประตูบานนู้นละ
มาแล้ว
มา
วิ่งมาแล้ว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 
อย่าตายเพิ่มนะอย่าตายแค่นี้ถือว่าคุ้มค่าแล้ว
วิ่ง
ไหนดูซิ
วิ่งวิ่งไกลๆไว้มันจะใช้ skill บังคับใช้ skill แล้วนะ
คุณพี
เห็นมามัน
ไม่ถ้า
พ่ออยู่หน้า
ไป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 
ไม่นะ
มันใช้ skill ไม่ล้มเว้ยแต่ถ้ามันตีตรงๆอะล้ม
ไปไป ผมกำลังวิ่งไปประตูนู้นผมกำลังวิ่งไปประตูนู้น
ออกเลยนะ
ออก
นี่มันมีท่ออยู่กลางถนนอ่ะ
หลุมนั่นด้านซ้ายตรงนี้
เฮ้ยเขาปิดไปแล้ว
ลงไป ปิดแล้วเหรอ
ยัง
ปิดที่ไหนก็เพิ่งเปิด
เออ
เอาฮัลโหล
อ้าวไม่ออกท่อเหรอ
ท่อ กระเป๋าพยาบาลผม
นั่นแน่
โอ้ เอามาคืนด้วยนะตาหน้าเอามาคืนด้วย add-on ไม่ต้องใส่ก็ได้ขอบคุณครับเอามาคืนด้วยนะ
I'm really ping ว่ะ เขาเป็นคนจีน
GG
คนน่าจะรู้อยู่อะ <laughs>
เอ๊ะงง killer ก็งงกูก็